ท่านก็ด้วยนะครับมันอยู่กับผมเองนะแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับคุณโบ บอกชื่อหน่อยคนแรก
โบ๊ทจบไม่ต้องถามหรอก
เออคุณโบคนเดิมแล้วก็มากับคุณคนตัดต่อของผมคุณ อืม
นั่นก็มูลกัน นะครับผม นะ
คุณแมงโกมูนอ่าวันนี้เขาจะไม่ได้จอยเกมมานะเพราะว่าเขามีธุระเพราะว่าโทรศัพท์เขาไฟลุก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโหดเกินไปเปล่า
โทรศัพท์เขาไฟไหม้ครับแล้วนี่อะไรเนี่ย อะไรไม่รู้เนี่ยโทรศัพท์เขาไฟไหม้นะครับท่านผู้ชมเริ่มมาผมก็ได้ของโกงแล้วครับท่านผู้ชมผมก็เลยใส่เสื้อคุณแมงโกมูนมานะ เฮ้ยอย่าเพิ่งไปดูแน่นอน อย่าเพิ่งแจ้งเตือนอะไรมาเยอะ YouTube นี่ก็แจ้งเตือนมาเยอะเหลือเกิน เขาจะไปร่วมทุกข์ร่วมสุขกับผม
ขอคุยกับผู้ชมนิดหน่อยได้ไหม
อะไร
ก็ สำหรับใครที่อยากดูคลิปที่ผมตัดต่อไวๆก็ กดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆนะก็
ก็มันมีเด็กมันมีเด็กเวรที่ไหนไม่รู้มันมาเอาปืนเลเซอร์มายิงจอจอหัวผม
ไป ดูกันได้เลย โอ้โหโอ้ยมันยิงไม่ผ่านคนเดียวโอ้โห ก็มาดิก็มาดิก็มาดิ สำหรับผมผมไปแล้วนะบาย
โอเคคุณจะเหลือแค่เสื้อตรงเสื้อผม
บายครับผู้ชม
โอเคตอนนี้คุณแมงโกมูนหรือโอ้ของดีอย่าทำหายอย่าทำหายน้ำยาเด็กผีได้น้ำยาเด็กผีมาของดี เออคุณโบ๊ทคุณ
ดาวกระจายนี่
คุณโบ๊ทคุณมาเข้าไปแล้ว
แย่ดาวกระจาย
ผมจะบอกเลยว่าใครที่ ไม่อยากฟังเสียงดังคลิปนี้ก็ปิดไปก่อนได้เลยหรือไม่ก็เบาเสียงนะครับผมเตือนแล้วนะ ผมเตือนแล้วนะใช่ไหมคุณโบ๊ทพวกเราเตือนแล้วเนาะเตือนแล้ว
ฮัลโหล
ใครใครไม่อยากทนฟังเสียงดังก็ก็เบาเสียงนะครับ บอกเลยว่าคลิปนี้เดือดแน่นอนเถื่อนด้วย
แต่แน่นอนครับอาจจะมีผลหลุดคำหยาบไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรหรอก
อย่าคำหยาบแต่หัวร้อนได้ขัดใจไหมล่ะ
ใช่
อย่าคำหยาบแต่หัวร้อน
อะไรเนี่ย มาเฝ้าไว้
โบ๊ทขออันนี้ผมขออันนี้คุณโบ๊ทผมขออันนี้
เฝ้าไว้ เอ้ยเอาไป
ผมไม่มีอาวุธคุณโบ๊ทผมไม่มีอาวุธคุณต้องอันนี้ให้ผมเอ้ยมันมีสองอันเออมันมีสองอันว่ะผมเอาอันนี้ก็ได้ผมเอาอันนี้ก็ได้
เอา
เช็ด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 โอ้เช็ด มาดิก็มาดิก็มาดิ
ส่งมาดิ
ตีก็ไม่โดนวะเอ้าสวยละสวยละดื่ม
ไป
โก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  <laughs> ตีก็ไม่โดน <laughs> เจอผีต้องตัวแข็ง
พี่บอสเอาไปเลย
ปาดหน้า ของผมปาดหน้าไปแล้ว <laughs> ปาดหน้า ไม่ไม่อย่าตาย ไปแล้วไปแล้ว โอ
พี่บอสผม้มาช่วยเลย
นี่แหละครับผมเตือนแล้วนะท่านผู้ชมใครเปิดเสียงดังอ่ะเวลาดูคลิปอ่ะ
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ไม่หัวร้อน
ก็แนะนำเบาเสียงไว้นะ เตือนแล้วนะ อุ้ยมีจากเกม Murder Mystery ของโคตรกากเลย มา มา ไอผีตัวแข็งมา มา อยู่ไหน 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 หายไปแล้ว อยู่นี่ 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 เจอแล้ว เออ ทำอะไรไว้ก็ได้สิ่งนั้นแหละ อันนี้อะไร กล่องของขวัญ กล่องของแขวน อันนี้ตัวอิจฉาบัคเคมเบะ รู้ ทำไมแมวมันตีแรงกว่ามีดวะ ใน
ไป
ในชีวิตจริงมา
ไปชิวๆไป
ในชีวิตจริงมาเป็นอย่างนี้หรือเปล่าแมวมันตีแรงกว่ามีด
เฮ้ยไอ้ใครใครเสียกวานสีน้ำเงินมา
วานสีน้ำเงิน อันนี้วานเพชฌฆาต อะไรนะ วานสีน้ำเงิน อะไรเนี่ย มีคนไทยด้วย
นาย
นาย
คนไทยเหรอ
เออ คนไทย นาย อยากโดนเกย์บอ เอาอยู่ตาย เออ โอ้ย ไอ้นี่ก็ยิงจังเลยเฮ้ย มันไม่มีอาวุธสงสารเขาไม่มีอาวุธบ้างเหอะ
เออ ยิงธนูโดนแล้วหนึ่ง
ไอ้นี่
ยิงแล้วอ๋อยิงไม่ยิงว่าวแล้วหนึ่งเออธนูตก
โอ้ย ไอ้นี่ก็ฟันเหลือเกิน ไอ้นุ่นก็ฟัน ไอ้นี่ก็ยิง
บอกเลยว่าฮากันทุกคืน
มันจะฟันนะ
มันจะฟันเหรอ
มา
มันจะฟันเหรอ
มีดาบแห่งหนัก โอ้ อยู่ตกแมป เอ้า มันพุ่งได้เหรอ โอ้ย <laughs> อ๋อ อ๋อ ใจเป็นละ อ๋อ โอเค
ก็มาดิก็มาดิก็มาดิ
เตรียมตัวฉก เตรียมตัวฉก มา มาแล้ว อืม พุ่งเนี่ย พุ่งได้ด้วย ดาบอะไรไม่รู้ ดาบของนักรบมังกร การต่อสู้ครั้งนี้จะกลายเป็นตำนาน
หยุดเวลามาให้ด้วยขอบคุณนะจ๊ะ
เอ้ย ใครหยุดเวลาวะ
ว้ายว้าย
แล้วมันเอาอะไรไม่รู้เนี่ย มันเอาน้ำ น้ำเชื้ออมตะคำมา
น้ำเชื่อปะตะค
คลิปนี้บอกเลยว่ามีเดือด <laughs> มีเดือดกันแน่ มีหัวร้อนอะคลิปเนี้ย แต่โอ้ย ของอย่างโกง
พร้อม
ของอย่างโกงเลย เฮ้ยมันลอยได้เหรอ มันทำไมทำไมผมได้แต่มิดอะ ไม่ทำอะไรไม่ได้เอานี้ดีกว่านี่มีโล่ด้วยโคตรดี โอเคคนนู้นมีของโกงกว่าเราไม่ควร
ว้า
มาดิก็มาดิก็มาดิ ว้าย
เป็นอะไร
ไอ้นี่ก็หัวร้อนเหลือเกิน
ว้า เป็นลูกเป็นลูกผู้ชาย
ไอ้นู่นก็ฟันไอ้ไอ้นู่นก็ฟันไอ้นั่นก็เดินไปเดินมาไอ้นี่ก็เป่าไม้ไอ้นู่นก็หัวเราะ
เป็นลูก โอ้
เคยเห็นคนสปินเนอร์ราวเอ็นวาวอ่ะ เอาล่ะคุณตัดต่อผม คุณเป็นดวงให้ผม ผมอุตส่าห์ซื้อเสื้อคุณมาใส่คุณเป็นดวงให้ผมถ้าผมซูมไม่ได้ของดี ก็ก็ไม่มีอะไรถ้าผมซูมได้ของไม่ดี ก็ไม่มีอะไร นะของดีเลยเป็นไงปืนเล็ก ห้าวห้าวอยากเจอปืนเลเซอร์เหรออยากเจอปืนเลเซอร์เหรอห้าวเหรอ
พี่บอส
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยขี่ด้วยเออไปเลย
เครื่องบินเครื่องบินเครื่องบิน <laughs> เคยเห็น
เอาเฮ้ย
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ใครจะเอามาตะฆ่าเนี่ย
เคยเห็นคนขี่อัปอันอันปากกามั้งไหม อันปากกาหรืออูฐวะ อันปากกา
ผมโดนน้ำเอามาเป็นทาง
เนี่ยเคยเห็นคนขี่อัปเคยเห็นคนขี่อันปากกาไหมอันปากกาหรืออูฐไม่รู้นะ
พี่บอส พี่พี่บอสเหมือนเหมือนเมื่อกี้ผมผมโดนน้ำเอามาตะคอง
น้ำเชื้ออาบาตาคัม เฮ้ยเฮ้ยใครกล้าฮาวบ้างมาตรงนี้มาใครใครกล้าฮาวบ้างวิ่งมาจ่อๆหน้าเลยมา
เชื่อผม
วิ่งมาวิ่งมาจ่อๆเลยมา มา ใครอยากห้าวมาวิ่งมาเลยมา
เดี๋ยวดำลูกพ่อเอาเดี๋ยวเดี๋ยวดำ เดี๋ยวดำเดี๋ยวดำบินไม่ได้
เออ สมสมควรไอ้ดาบแดงตายแล้วโดนปืนเลเซอร์ยิงไปอันปากกาหรือเปล่า
พี่บอสต้องตีผมดิก้อนหินอะไม่มีใครต่อต้านผมได้อือหือ
ไม่ตี
โอ้ย
โอ้โหเป็นการหัวเราะที่น่า อ้าวมีมันมีคนได้กล่องขาวอ่ะ
อืมเอาไปตรงคอ
ไหนดูสิ่งไหนดูสิ่งที่กล่องกล่องเรนโบว์ให้มาดิโอ้ยมีแต่ปืนแล้วมีดาบกะโล่ด้วยของดีนะเนี่ย ของดีมากเลย
มันช็อตไฟฟ้าผมอย่างเดียวเลย
มาดูกันว่าผมจะได้อะไรนะท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โหเอ้ยอะไรวะเนี่ย คืออะไรเนี่ย โอ้ย เคยเห็นคนขี่ม้าโพนี่ไหม My Little Pony My Little Pony ฮ่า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 
นี่ ไป
แล้วเกิดบ้านสีชมพูด้วยนะ
ไปเลย
My Little Pony My Little Pony อ๋อ อันปาก้าเหรอ
มา พ่อทำมา
<laughs> มันไม่ตามมันต้องขี่เว้ย
ฮะขี่ยังไง
My Little Pony My Little Pony เป็นลายยูนิคอร์นขี่ม้าพลเอาไอ้นี่ห้าวโอ้ยยิงแรงเลย
ไม่ได้ตกโหนี่ไม่ได้ตก
พุ่งชนมันดิ
โหนี่ออกมึง
ชนมันดิ คุณต่อถ้าผมไม่ได้ของดีผมจะ จะอะไรดี ผมจะไม่ใส่เสื้อคุณล้อเล่นล้อเล่น ถ้าผมได้ของไม่ดีผมจะไม่ใส่เสื้อคุณ วู้ ของใหม่ คืออะไรเนี่ย อุ้ย อุ้ยของดี I love you so much คนตัดต่อมันคือดวงดวงคนตัดต่อนี่เป็นดวงล้วนๆผมจะเพิ่มเงินเดือนให้
โอ้ ว้าว ว้าว อืม
ทุกคนจะสงสัยนะครับว่าเป่ามาเป็นเพื่ออะไรวะ
อืม
ใครกล้าห้าวเดินมาตรงนี้นะครับผมมีบาเรีย <laughs>
เฮ้ยยิงยิงไม่โดนจริงอะ
ยิงไม่เข้าดิ
เอ้ย
อ้าวแล้วใช้ได้แค่ครั้งเดียวอ๋อใช้ได้อยู่เอาอีกละเอาอีกละไอ้ดาบแดงมาอีกละไอ้ดาบแดงมันเป็นอะไรเนี่ย มาดิตีดิ
เป็นไรฮะมันจะทำอะไรทำอะไรไม่
วัด มันหยุดเวลาได้ไงวะ
วัด เอาปตะข้าวเหือ
เออมันทำได้ไงอะโป โป
โอ้มันเป็นปู มันเป็นปู
พลังแห่งคน อุ้ยของโกงนะเนี่ย ใช่ไหมวะ
พี่บอสได้แต่ของกูเหรอ
โอ้ไม่ใช่วะไม่ใช่ของโกง มันดูเหมือนมันมีอะไรยื่นออกมาจากตรงนั้นอ่ะเห็นใช่ไหมเห็นเหมือนกันใช่ไหมมันเหมือนมีอะไรยื่นออกมา
พี่บอส จริงๆอันนี้คืออะไรอ่ะ
อ๋อ แครอท หนังสลัด
เฮ้ยอย่าอย่าตีอย่าตีอย่าตี อย่านะ
<laughs> ดาบนี้ใช้อะไรได้วะ ตีไม่ได้ดาบเนี้ยอุ้ยของโกงโบสอย่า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 ตีเดียวตายน่ะ ห้าวห้าวห้าว
อันนี้คืออะไร
มันคือหนังหนังแครอท ใครมันใครมันปล่อยวานสีน้ำเงินวะ ไม่ใช่ดิวานเพชฌฆาตไม่ใช่วานสีน้ำเงิน เออ ใครที่ตามคอนเทนต์เก่าๆมาใครที่ทำตามคอนเทนต์เก่าๆไม่ทันมาที่นี่ kirbyzazaname มีทุกอย่างที่คุณต้องการ ก็แปลกนะ
ชอบของแล้วมันจะทำอะไรทำอะไรวะงอ
ยิง ปิ้ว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 โดนด้วย โบ๊ทขอยิงหน่อยโบ๊ทมันจะได้ level up มันมีคำว่า level up อยู่โบ๊ท
ไม่เชื่อ
จริงโบ๊ทแป๊บนึงขอขอลองยิงหน่อยมันยิงเบามากเลยนะโบ๊ท
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เมื่อกี้ไงก็ยิงโดนแล้วทำไมมันเบาอะ มันเบาไม่เชื่อใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเอา
ไปดูในคลิปเลยถ้าไม่เชื่อไปดูในคลิปเลยว่ามันมีคำว่า level up
เฮ้ย
มันได้อะไรวะอุ้ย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 ผมขอโทษครับพี่ผมผมไม่อยากห้าวครับพี่เอ้ยของนั้นถ้าโบ๊ทเอาไปแตะใครใกล้ๆอ่ะคนนั้นเขาตายนะเว้ย
เอามา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย
แตกไป
โบ๊ทเฝ้าเฝ้ากล่องให้หน่อยเฝ้าให้หน่อยเฝ้าให้หน่อย
วิ่งดิรออะไร ผมวิ่งละไม่ฝนแล้วผมวิ่งละ
ไอ้ชั่วไม่ยอมเฝ้า เฮ้ย
ชอบได้ไงเราวิ่งดิ
อะไรวะ อะไรวะ คนคุณโอ้โอ้ยได้วะปืนปล่อยปลาเพชฌฆาต ไอ้ชั่ว
เฮ้ย วันพิชฆาตวะ
นี่คืออะไรวะอุ้ยอุ้ยของโกงของโกง
อย่าดิ
มา เคยเห็นคน
เฮ้ยพี่
อย่าบังดิ ไม่เป็นไรโบ๊ทพี่จะแก้แค้นให้เอง
พี่ผมได้ผมผมจะฆ่าพี่แน่
เดี๋ยวทุกคนไอ้โบ๊ทมันเป็นเด็กหัวร้อนนะทุกคน แต่ว่าท่านผู้ชมก็น่าจะชอบคุณโบ๊ทมากกว่าผมมากแหละ คุณท่านผู้ชมก็น่าจะเข้าข้างคุณโบ๊ทมากกว่าผมนั่นแหละ
<laughs>
คืออะไรวะโอ้ยไอ้นี่ใหม่ละ
พี่บอสตัวเย่ไปตัวเย่ไป
สงสัยอยากห้าวสงสัยอยากห้าวสงสัยอยากห้าวไอ้นี่สงสัยอยากห้าว
จะเอาจะเอาจะเอา
เฮ้ยกล่องนั้นได้แล้วเหรอ
จะเอา จะเอา
อุ้ยไอ้นี่ใครอีกเนี่ยใครอีกเนี่ย โบ๊ทเอากล่องนั้นเอากล่องนั้นเอากล่องนั้น ไหนทุกคนมันไม่เชื่อผมว่ามันมีคนมาเก็บเลยเนี่ย
เฮ้ยเจ้าของโกงมาอีกแล้ว หรอ
ทุกคนครับช่วยผมด้วยโบ๊ทมันจะฆ่าผมแล้วผมได้แต่ดาวกระจายไม่ใช่ดาวกระจายมันคืออะไรวะ
อ๋อ
เออ มันมีคนได้ของโกงว่ะใครว่าได้ของโกงวะ โอเคเข้าใจแล้วใครได้ เออไม่โดนอันนี้ใช้ยังไงวะ คุณโบ๊ทคุณฆ่าผมอย่างเดียวเลยคุณไม่ฆ่าคนอื่นเลย
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
คุณเกลียดผมเหรอ
ผมไม่ได้เกลียดคุณแต่คุณมาฆ่าผมก่อน
เฮ้ยผมจะปิดคลิปแล้ว ก็จบคลิปกันไปเรียบร้อยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ใครชอบกดไลค์กด sub กดแชร์นะครับผมนะครับวันนี้เราคอหอยแตกกันหมดแล้วครับผมนะเอามีใครจะอาโบสปิดหน่อย
อืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคนกดไลค์กดแชร์ผมจะตายในสามสองหนึ่ง
เรากำลังจะตายในสามสองหนึ่งนะท่านผู้ชม
สาม สอง
เตรียมตัว ลงระเบิดลงแล้ว มาแล้ว
ระเบิดโอ้ย
อ้าวอยู่ไหนอะ อยู่ไหน
ฆ่ากันก็ได้
อยู่ไหนอะระเบิด ระเบิดไม่มี โอ้ของเก๋
โอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับที่มาดูคลิปนี้ผมดูโง่เลย ที่ระเบิดไม่ลง